โอ้ยน่าเลยอะ โอเค สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็ เพิ่งจับ กลับจากเข้าค่ายนะ ก็ เออตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนกัน อยู่ที่โรงเรียนค่ะ มีน้องหมามาด้วยน้องหมาน้องหมา น้องหมา ไปน้องหมาน้องหมามาเต็มเลยดูสิดูสิน้องหมาเต็มเลย น้องหมาเต็มเลยน้องหมาน้องหมาน้องหมาโอ้ยหยุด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 ลูกไม่มีอะไรลูก ไหนน้องหมา ว้ายน้องหมาจะกัด เดี๋ยวไปดูชื่อโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ ว้าย อยู่ไหนแล้ว โอ้ใจเย็นใจเย็น น้องหมาสงสาร นี่หมาวัดนะเนี่ยหมาวัดน่ารักมากเลยอุ้ยอย่ากัดลูก นะคะ อืมก็ ไม่มีอะไรทำนะพี่ลองมาแล้วบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะ